Toyota Vios แต่งซิ่งคันนี้ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ Toyota Vios คันนี้นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว E รถปี 2016 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะทรงลงล้อแม็ก RE 30 ขอบ 17 ให้พร้อมฝาหน้าคาร์บอนสวย ๆ เลยค่ะ ซึ่งภายในของเขาเนี่ยนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ มาพร้อมกับ Defi วัดรอบตัวใหญ่เลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยสามารถพับได้ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงฟังก์ชันทุกอย่างมีครบพร้อมคันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมากับโช้คสตรัทปรับเกลียว 4 ต้นนะคะ มาพร้อมกับท่อไทเทเนียมลั่นๆเลยค่ะ แต่งซิ่งจัดครบคันนี้คันเดียวเลยนะคะ ราคาสุดว้าว 339,000 บาทเท่านั้น Toyota Vios 1.5 ตัว E รถ 2016 เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ รับประกันจากทางเต็นท์เลย 1 ปีเต็มนะคะ เรารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ไฟไหม้และน้ำท่วม รีบๆติดต่อมาหาเราได้เลย 0969616962 รีบแชทมาเลยค่ะ